ชื่อว่าน้อง
บัวไข่ค่ะ
บัวไข่นะเป็นชาวจังหวัดไหนนะ
ร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดนะใส่จิ้วแก้มไปกี่เดือนนะ
4 เดือนกว่าค่ะ
โอ้โห4 เดือนกว่า ก็ถือว่าดูแล้วสวย เดี๋ยวมาดูกันว่าถอดแล้วจะสวยไหม ตามเธอมาครับ เอานะครับ เราถอดข้างซ้ายให้เธอแล้วครับ น้องบัวไข่ยกกระจกขึ้นดูครับนะฮะจะได้เห็นด้วยกัน บัวไข่ครับ ยิ้มครับผม โอ้ยเป็นไงน่ารักไหมล่ะ ชอบไหมล่ะ เธอบอกเธอกลัวผิวขรุขระใช่ไหมแต่นี่คือตัดหน้าเดียนนะฮะผิวขรุขระไหมตอนนี้ถามจริง ไม่ขรุขระนะฮะเป็นแผลนิดนึงเดี๋ยวบอกวิธีการรักษาแผลให้เอายิ้มสิ ว้าถูกใจ อีกข้างหนึ่งครับ อีกข้าง โอเคครับ เราก็ถอดให้เธอสองข้างเรียบร้อยครับบัวไข่ครับ ยกกระจกดูครับนะฮะ บัวไข่ยิ้มครับผม <laughs> โอเคไหมโอเคน่ารักเลยอ่ะนะฮะมีเสน่ห์ขึ้นมาทีไหนยิ้มสิโอ้ยถูกใจนะครับเอ้า ถูกใจนะ เดี๋ยวบอกวิธีการรักษาแผลนะฮะที่เห็นอยู่บนใบหน้ามีนิดนึงเอ้าดูอีกทีให้แผลเยอะไหม
ไม่เยอะ
ไม่เยอะเนาะโอเค ถ้าถูกใจครับนะฮะมองกล้องครับ ยิ้มมันหวานไปครับนะฮะขอบคุณครับนะฮะ